สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราหนีความหนาวเข้ามาหาฮีตเตอร์ข้างในค่ะ แล้วก็พร้อมกับขอดื่มชานะคะ ซึ่งเป็น ชาประจำอินเดียเลยก็ว่าได้สำหรับ
อุณหภูมิมันไม่เท่ากันข้างนอกข้างใน
masala tea นะคะ แก้วนี้ 20 รูปีค่ะ
20 รูปีเป็นเงินกี่บาท
หอมนะ ประมาณ 10 บาทค่ะ
10 บาท
แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่เราแลกมาน่าจะประมาณ 8 บาทกว่าๆ9 บาทอะไรเงี้ยโอ้ยเฮ้ยมันเริ่ม
ชา
โอ้ยแต่แอบถ่าย
มันเฮ้ย มันไม่ใช่
เหมือนชาพม่าเนาะแต่หอม
เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ร้อนอย่างนี้ตอนนี้มันร้อนมากเลยฮีตเตอร์นะคะ
วางสิวางวาง
ไม่เป็นไรค่ะอ๋อให้ชั่วค่ะ
ขอแก้ว
ด้วยความว่าตอนนี้นะคะ
จอกว่าตอนนี้ชาเท้ามาก
ใช่
น้ำเต็มเท้าว่าจีอะค่ะ
นิ้วชี้เท้าแบบแข็งมากเลย
อ๋อนิ้วโป้งแข็งไปหมดแล้ว
ชาเขาหอมมากเลยอะ
อร่อย
เมื่อสักครู่ทานที่สนามบินที่เดลีนะคะ แก้วหนึ่ง132 รูปีค่ะ ที่นี่5แก้ว100 รูปีนะคะ <laughs> ต่างกันฟ้ากับเหวค่ะ
เท่าไหร่นะที่สนามบิน
132
เราทำ2 รูปีค่ะ
พูดเล่นพูดจริง
จริงพูดจริงป้าซื้อกินแล้ว
เจ๊
แล้วก็จะบอกว่า ไม่เข้มข้นเท่านี้นะคะ
ใช่อันนี้เหมือนหอมขิงมากกว่า
หอมมากอันนี้คนชงค่ะ นี
เรา
่
ขิงมากกว่า
นี
แยกอัลบั้มหรือ่เรารวม
นี่คือมันมีขิงเหรอ
หนุ่มแคชเมียร์นะคะหน้าเข้ม
อัลบั้มเวลาลงรูป
อันนี้กลิ่นขิงอะ
มี
จะมีกลิ่นขิงนิดนึงนะคะทำให้รู้สึกว่า
มันมีกลิ่นขิงมากกว่าแล้วก็มีกลิ่นชามากกว่า
กินแล้วโล่งมากนะคะสำหรับใครที่มาอินเดีย
ที่สนามบินเหมือนมีน้ำเยอะ
ไม่ควรพลาดการดื่มชา masala tea นะคะ
ข้อดีร้านนี้